สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพังขันเงินครับผม ครับมื้อนี้ควาญหลายสิมาเฮ็ดอันในให้เมียครับ มันฮ้างครับพี่น้อง มันฮ้าง ผู้ใดเคยเห็นแน่ครับนี่ FC ท่านใดเคยได้เบิ่ง FC ท่านใดเคยได้เฮ็ดแน่ครับนี่ ของโบราณโบราณครับ <laughs> มันนี่ในมันฮ้างครับพี่น้อง นี่ตัวนี้มันขาดครับเนี่ย ควาญหลายก็เลยต้องได้เฮ็ดให้ครับ เฮ็ดให้แม่บ้านเพิ่นซ่อมในใหม่ครับ แกงไหมครับพี่น้อง จักสิใส่ได้บ่ได้เด้บ่ฮู้คือกันนะพี่น้อง ของโบราณโบราณครับผม อันเฮ็ดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วครับนี่ ตัวเนี้ย ในเนี่ย ควาญหลายก็สิซ่อมครับ เฮ็ดให้ภรรยาแกงไหมครับ อันนี้ไหมแท้เลยครับนี่ เนี่ย อันภรรยาผมบ่ฮู้เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมดอกครับ ซื้อเพิ่นเอาครับ ซื้อนำพี่น้องปองปายเพิ่นนี่แหละครับ ซุมพี่น้องเฮาอยู่นำบ้านนี่ล่ะ เพิ่นเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมเนาะ ก็เลยซื้อนำเขา ว่าเพิ่น แม่บ้านเพิ่นอยากได้สิ้นนุ่งว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยสิตำสิ้นครับ อันนี้เพิ่นนำช่วงระยะเวลาเฮาบ่ทันได้ไปแห่การแห่งานเนาะครับ ก็เลยมาเฮ็ดให้เขา ให้แม่บ้านเพิ่น เวลาว่างๆเพิ่นก็สิแกงไหมนะครับ ไว้ถ้าตำสิ้น ตำผ้าแพรเนี่ย สิ้นเนี่ยครับผม นี่มันขาดครับ เฮ็ดแล้วแล้วมันขาดครับผมพี่น้อง ควาญหลายก็เลยได้มาเฮ็ดให้เพิ่นครับเนี่ย โอ้ มันแท้วะ นี่ครับ บ่แม่นของโรงงานครับพี่น้อง ของโรงงานใส่ไดร์ใส่ไฟ อันนี้ของโบราณโบราณเฮาครับ ออกกำลังกายอย่างเดียวครับพี่น้อง แกว่งแขนวนๆๆอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ก็ขาดครับพี่น้อง คือว่าแหละครับ ของเก่าโบราณโบราณเนาะมันโดนลายพี่น้อง ก็เลย ชำรุดทรุดโทรมครับ อันนี้เขาก็ใส่เสือก นี่ครับ มัด อันตัวคว้างออกเหล็กในนี่ครับ เนี่ย คนหลายก็เอาแนวนี้ครับนี่พี่น้อง อันแนวมัดของแข็งๆนี่ครับเพิ่นเดินนี่ยังบ่นี่ริบบิ้นแข็งนี่ เอามามัดให้ กันยามมันขาดเขาก็เปลี่ยนใหม่คือเก่าครับ บ่รู้ว่าสิใส่ได้ใส่บ่ได้ดิ จะทดสอบทดลองมั้งครับพี่น้อง
เป็นหนึ่งนะ เขาอ่านตัวเลขหนึ่ง
ว้า ลมดูเถอะครับ
เขาอ่าน
FC ผู้เนี้ยเพิ่นบ่ฮู้หรอกครับเนี่ย
ได้บ่เป็น
เอา FC ท่านใดฮู้ก็
เป็นประเทศประเทศ
รุ่นเก่าๆเด้อครับสิฮู้เด้อครับเด้อนี่ รุ่นเก่าๆนี่ฮู้แท้
มาเด้อพี่น้อง
นี่ครับ
เขาแล้วก็มา
เดี๋ยวควันหลาย สิทดลองให้เบิ่งครับ มันสิเป็นจังได
โตใหญ่อยู่โตซ้ำ แม่บิ๊กนี่คือบ่แปลนน้ำลูกสองมันใหญ่
นี่ครับ เดี๋ยวเอาเสียกเส้นนี้มาใส่นี่ครับพี่น้อง ครับเอาตัวนี้ตกครับน้อง <laughs> นี่ตัวนี้เขาต้องเอากวมครับนี่ ต้องเอากวมครับ แล้วเขาล็อกกลางครับผมนี่ สายเสในครับนี่สายใน ต้องกามไว้ครับ มันควันหลายสีร่องแกงครับ มันจะแกงได้บ่ โอ้อันนี้ก็รุดครับเนี่ย โอ้ใส่ได้แล้วครับพี่น้อง พิธีเบิ้ลมากมายครับพี่น้องเรียบง่ายครับ
เจ้าปั้นละเจ้าการนั้นโลดเท้า
นี่ครับ
ปั้นละก็แกงเหลือบร่องบ่เปียง
เบิ่งควันหลายสิลองเฮ็ดเบิ่งครับ เมียควันหลายว่าให้ลองเบิ่ง ก็เฮ็ดแบบไหนเฒ่าๆมาบอกข่อยแหน่
ม้วนม้วนตัวนั้นเฮ็ดอันนั้นโอ้เจ้า
นี่ครับ เขาต้องเฮ็ดแบบนี้ครับพี่น้อง
โอ้ยอยากเขาต้ม
แม่บ้าน ให้แม่บ้านเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับ คือตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ที่ควานหลายซ่อมเมื่อกี้ครับผม นี่ครับ ตัวนี้มันขาดครับพี่น้องควานหลายซ่อมเมื่อกี้ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอักครับ ภาษาลาวเขาเอิ่นอักครับ แต่อันภาษาไทยเพิ่นเอิ่นแนวใดมันบ่รู้จัก คือกงเกียนนี่ครับผม คือล้อเกียนเฮา นี่เบิ่งนะครับ จุดแรกคือนี่ครับ ไหมสีอยู่นี่ครับ กวักใส่อักนี่ครับ แล้วขึ้นเป็นเส้นเป็นสาย นี่ครับ นี่สายไหมครับ นี่ ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ ก็จะเอามาคล้องใส่หลักนี่ แล้วก็ลงมานี่ครับ มาเข้าตัวนี้เครือหนึ่งครับพี่น้อง เนี่ย นี่เป็นไหมล้วนๆครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเอาใส่ ในตัวพุ่นครับ ยังบ่ทันได้กวักใส่หลักเด้ครับพี่น้อง นี่เพิ่นปั้นให้เพื่ออีหยังครับนี่
ให้มันเข้ามัน
อ๋อ ให้มันเข้ามัน ให้มันเข้า ให้มันฝันใส่กันครับพี่น้อง คือให้มันหมุน เป็นเกลียวนะครับผม ให้เส้นไหมนี่ มันบ่ได้แตกนะครับพี่น้อง ให้มัน เข้ากันครับ คันเฮาบ่กวักแบบนี้ เส้นไหมมันสิ แตกออกจากกัน มันสิฟุยครับผมพี่น้อง เข้าใจบ่ล่ะครับ ฟุย มันคือสิไหม้ออกนี่ครับ นี่ครับ เสร็จจากตัวนั้นเฮาก็สิเอามาปั่นใส่อักครับผม นี่ ปั่นใส่อักครับ นี่ภาษาลาวภาคอีสานเฮาเอิ้นอักครับผมนี่ ตัวที่แม่บ้านกำลังปั่นอยู่นี่ครับ บูนี่แหละครับบ่ได้ เสียค่าฟืนค่าไฟให้มันยากครับพี่น้อง นี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน ของอีสานบ้านเฮาครับ ของโบราณโบราณ รักษาไว้แน่เด้อครับพี่น้อง ของโบราณโบราณเฮา นี่หาเบิ่งได้ยากครับพี่น้อง หาดูยากมาก อยากเห็นอยากเบิ่งมาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อในช่องพังขันเงินครับผม
เอามาพันแต่อย่าเฮ็ดลง
เอาปันเลยครับ ครับนี่ก็แม่บ้าน ไปได้ไหมมาได้ใส่นอครับแม่บ้านนี่
ไปซื้อเพิ่นมา
สื่อเพิ่นมาเด้อครับเด้อพี่น้อง FC แม่บ้านเพิ่นไปซื้อเข้ามา ซื้อ เดี๋ยวนี้มันก็แพงเนาะครับพี่น้อง จักเพิ่นซื้อมาจั่งใด
เป็นโล
เป็นกิโลครับ กิโลละจักบาทเนาะครับเดี๋ยวนี้
กิโลละ 1,900
โอ้โห พี่น้อง กิโลหนึ่งก็ 1,900
ยาก ต้องมา
โอ้ มันก็แม่นเฮาเลี้ยงเอง เลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมเอง มันก็ผ่านพิธีกรรมหลายอย่างนะครับพี่น้อง อันนี้แม่บ้านบ่ค่อยมีเวลาได้เลี้ยงครับผม อันเวลาว่างก็ซื้อเพิ่นเอามาเฮ็ดเอาโลดครับพี่น้อง นี่ครับ ชีวิตแบบเรียบง่ายของแม่บ้าน ของอีสานบ้านเฮาครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่แนวนี้ก็บ่ยากเลยครับ ตัวนี้ก็ต้องใส่น้ำหล่อลื่นครับนี่ หม่องควาญหลายเฮ็ดอยู่นี่ครับ ต้องใส่น้ำมันหล่อลื่น น้ำมันก็หาบ่ยากครับพี่น้อง นี่ครับ บืดบ่ยากในตลาดร้านค้าร้านขาย <laughs> เป็นน้ำมันพืชครับพี่น้อง ครับ ขึ้นมานี่ มานี่ บ่ยากครับพี่น้องนี่ เอาไม้กวาดเฮ็ดเอาก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ แนวขัน ก็เตรียมน้ำไว้ ถ้าหดเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นหยังจั่งหดน้ำนำครับเนี่ย
บ่ให้มันแตก
อ๋อ แม่บ้านบอกว่าเอาน้ำแช่ เอาน้ำใส่เรื่อยครับ อย่าให้มันแตก ให้มันฟันกัน ให้มันเข้ามัน ให้มันเป็นเกลียว ให้มันแน่นครับพี่น้อง กว่าสิได้อันนี้ก็โดนเติบอยู่เด้พี่น้องครับ
ปวดแขน
ปวดแขนแล้วครับพี่น้อง <laughs> แค่อันนั้นอันเดียวครับนะ เนี่ย อันนี้อันเดียวครับ บ่ทันได้หมดครับพี่น้อง แม่บ้านผมก็จ่มว่าปวดแขนแล้วครับพี่น้อง โอ้ย กว่าสิได้แต่ละชิ้นแต่ละตรงนี่ ปะโถ พอแล้วเติบอยู่ครับพี่น้อง เฮ็ดยากพอสมควรครับผมพี่น้อง ส่ำพอเพิ่นซื้อกันแพง งานฝีมือกว่าสิได้ออกมาแต่ละอย่างแต่ละชิ้น ซิ่นแต่ละตรงก็บ่คือกันเด้พี่น้อง หนึ่งเดียว บ่คือกันกับของโรงงานครับ ของโรงงานมันสิคือกันเป๊ะเป๊ะเป๊ะ แต่นี่ทอมือ ทำมือครับ มันสิได้แต่ละตรงแต่ละซิ่นแต่ละอันแต่ละผืนนี่สิบ่คือกันครับพี่น้อง ลายก็แบบเดียวกัน แต่ว่าหากสิบ่คือกันครับ แต่ละอัน ผืนเดียวก็สิมีหนึ่งเดียวอยู่ในโลกนี้แหละครับ กว่าสิได้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ก็อันควาญหลายก็ฝากช่องไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ ฝากช่องพังขันเงินไว้นำแหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนในช่องของเฮาไว้นำแหน่เด้อครับเด้อ สิเป็นซิ่น สิเป็นผ้าสโลง หรือสิเป็นแนวใด ให้ FC ทั้งหลายได้ติดตามกันไปครับผม สุดท้ายคลิปนี้ ควาญหลายก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม